สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อเวลาที่ส่องกระจกเนี่ยนะคะส่วนตัวของปูเนี่ยเมื่อเวลาเจอริ้วรอยนะคะก็คือแบบจะมีความกังวลมีความนอยๆมีความแบบโอ๊ยทำไมผิวหน้าของเราริ้วรอยแบบมาเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแบบก็เป็นกังวลด้วยนะคะเพราะว่าเราคุณสาวอย่างเราเนี่ยตามธรรมชาติของความรักสวยรักงามแบบนี้เราก็อยากจะให้ผิวของเราเนี่ยแลดูสุขภาพดีผิวมีชีวิตชีวาดูมีออร่าผิวกระจ่างใสแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้ผิวเนี่ยอยากจะได้โกงอายุให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยพอเวลาที่ส่องกระจกแล้วแบบเจอริ้วรอยเนี่ยนะคะคือแบบมันจะมีความนอยๆแล้วมันจะเริ่มแบบคิดในหัวแล้วมันจะมีความกังวลแล้วก็ปูก็ได้ใช้นะคะตัวที่เป็นเซรั่มมาที่เป็นตัวที่ลดจุดด่างดำนะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสแต่ว่า เราก็ต้องใช้ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งด้วยที่เป็นลดเลือนริ้วรอยด้วยเพราะว่าเราก็อายุเยอะประมาณนึงแล้วนะคะก็คือ เราก็ต้องแบบช่วยหาตัวนี้แหละที่เป็นเซรั่มเนี่ยมาตัวช่วยอีกทีนึงนอกจากที่เราจะต้องการมีผิวหน้าที่กระจ่างใสดูมีออร่าแล้วเนี่ยริ้วรอยเราก็ต้องแบบว่าให้ดูน้อยลงแล้วก็บางลงที่สุดนั่นเองค่ะแล้วพอปูเห็นตัวเซรั่มตัวใหม่ของ Yves Rocher ตัวนี้ออกมานะคะของปี 2025 แล้วปูก็ไปอ่านในข้อมูลว่าเขาบอกว่าช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ถึง 32% ภายใน 4 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ก็คือ 1 เดือนปูก็เลย ทีแรกแบบ ไม่นึกเลยว่าอยากจะลองแต่พอเขาบอกว่า 4 สัปดาห์ปูก็เลยอยากลองเพราะว่า 4 สัปดาห์เนี่ยมันเร็วมากนะคะคือถ้าเราเอามาใช้แล้วมันมีความแบบ ผิวเราแบบว่าริ้วรอยจางลงอะไรเงี้ยนะคะปูก็แบบรู้สึกมันก็น่าจะ work ดีอะไรเงี้ยปูก็เลยเอามาลองแล้วก็ปูก็เลยนั่งคิดว่า 4 ข้อที่ข้อดีที่ปูได้จากเซรั่มตัวนี้คือข้อที่1เนี่ยก็คือช่วยลดเลือนริ้วรอยใช่ไหมคะแล้วก็เขาบอกว่าภายใน4สัปดาห์แล้วปูก็ใช้มาประมาณ2สัปดาห์แล้วร่วมๆ2สัปดาห์แล้วก็ข้อดีข้อที่2เนี่ยก็คือราคานะคะราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเป็นมิตรกับสตางค์ในกระเป๋าของเราเพราะว่าเซรั่มหลายๆตัวหรือ counter brand เนี่ยบางตัวเนี่ยก็ราคาสูงมากๆเลยอะไรเงี้ยนะคะปูก็เลยคิดว่าเราก็ลองมาใช้ตัวที่ราคาที่เข้าถึงได้ดีกว่าแล้วก็ช่วยในเรื่องของที่เราต้องการด้วยนะคะก็คือในเรื่องของราคาก็คือเราเข้าถึงได้ข้อที่3เนี่ยเป็นเซรั่มที่มีเนื้อที่บางเบาแล้วก็ คือแบบ ซึมเร็วนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะที่ผิวเลยแล้วก็แบบปูก็ไม่นึกว่าเนื้อมันจะซึมเร็วนะคะแล้วก็เป็นเนื้อเจลแบบว่านุ่มๆนะคะแล้วก็ข้อดีข้อที่4เนี่ยก็คือแบบเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยโดยเฉพาะผิวที่อ่อนโยนนะคะแล้วก็บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายเพราะว่าปูเนี่ยทำการบ้านทุกครั้งเวลาที่จะใช้สกินแคร์อะไรกับผิวหน้าเนี่ยก็คือต้องตอบโจทย์ในเรื่องของผิวที่บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายเพราะฉะนั้น4ข้อเนี่ยนะคะในเซรั่มตัวเนี้ยมีทั้งหมดเลยค่ะที่ปูได้ลองใช้มาแล้วก็ลองมาดูอะไรต่างๆเนี่ยเราเดี๋ยวปูจะไปลงในข้อมูลในรายละเอียดให้ฟังค่ะ Yves Rocher Lift Pro Collagen Anti-Wrinkle Lifting Serum ก็เป็นเซรั่มอย่างที่ปูได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นนะคะ ว่าเขามีข้อดีหลายข้อมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นอะไรที่ราคาเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นเซรั่มที่ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยได้ดีมากๆ เพราะว่าใน 4 สัปดาห์เนี่ยนะคะ คือแบบว่าผู้ทดลองใช้เนี่ยคือแบบว่าตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าริ้วรอยเนี่ยแลดูจางลง แล้วก็ผิวเนี่ยมีความดีขึ้นมากๆเลยนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวปูจะไปลงในเรื่องของส่วนผสมหลักต่างๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนผสมที่แบบว่ามีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนผสมหลักที่ 1 ก็คือ Organic Ice Plant ที่จะเป็นการช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็กรดไฮยาลูโรนิกในชั้นผิว เพื่อให้ผิวเนี่ยมีความอิ่มแน่น แล้วก็อิ่มฟู แล้วก็เป็นการช่วยลดเลือนริ้วรอย และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีการใช้กระบวนการที่มีชื่อว่า Cryo Technology ที่จะใช้ในอุณหภูมิที่ติดลบ เพื่อยังคงสภาพของสารสกัด แล้วก็ไม่ให้สารสกัดถูกทำลายไปนั่นเองค่ะ ส่วนผสมหลักที่ 2 ก็คือ Botanical Collagen เป็นการช่วยเติมความยืดหยุ่นให้กับผิวกระตุ้นอีลาสติน แล้วก็ช่วยยกกระชับผิว ส่วนผสมหลักที่ 3 ก็คือ Botanical Hyaluronic Acid ที่จะเป็นการช่วยกักเก็บน้ำด้วยโมเลกุลขนาดใหญ่ เป็นการช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นไว้ให้ผิวของเรานั่นเองค่ะ และมีผลการทดสอบจากทางคลินิกนะคะ หลังจากที่มีผู้ใช้ไปถึง 4 สัปดาห์แล้วเนี่ย 83% นะคะ บอกว่าผิวดู firm กระชับขึ้น ริ้วรอยแลดูตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ 87% เนี่ยบอกว่าผิวดูเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ 100% บอกว่าริ้วรอยแลดูจางลงหลังจากที่ได้ใช้ไป 4 สัปดาห์ขึ้นไปแล้วนั่นเองค่ะ มาพูดถึงในเรื่องของสนนราคานะคะ 30 ml เนี่ย Yves Rocher ประเทศไทยจะอยู่ที่ 1,990 บาท แต่ว่า Yves Rocher ฝรั่งเศสเนี่ยก็คือราคาใกล้ๆเคียงกัน คือปูได้มาในราคาโปรโมชั่นก็คือ 26 ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 900 กว่าบาท แต่ว่าจริงๆราคาของ Yves Rocher ฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเป็นราคาไม่จัดโปรโมชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 ยูโร ก็คือราคาประมาณ 1,500 1,600 ก็ยังถูกกว่าที่ Yves Rocher Thailand ประมาณ 300-400 บาทนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวปูจะมาปั๊มเนื้อของเซรั่มให้ดูนะคะ ก็คือเป็นเนื้อแบบเจลนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบเป็นแนวแบบโทน floral อะไรประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ซึมเร็วมากๆเลย คือแบบใช้ทาลงไปแล้วมันแบบซึมเข้าไปแบบรวดเร็วมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะเอาไว้นะคะ ซึ่งปูคิดว่าถ้าใครแบบอยากจะได้ในเรื่องของการตัวช่วยในเรื่องของตอบโจทย์ในเรื่องแก้ไขในเรื่องของลดเลือนริ้วรอยเนี่ยปูคิดว่าตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะอยู่ใน list นะคะ ที่เราจะมีเซรั่มมาใช้แล้วก็เป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายด้วยนั่นเองค่ะ นะคะปูก็ คือตอนแรกปูก็ไม่นึกหรอกว่าตัวเองจะแบบชอบ เพราะว่าคือปูก็ติดในเรื่องของเนื้อเซรั่มเพราะว่าคือปูชอบในเรื่องของเซรั่มที่เป็นเนื้อครีมแล้วก็เนื้อ oil มากกว่า แต่พอมาได้ใช้ตัวนี้รวมไปถึงคุณสมบัติที่ปูได้กล่าวมาในตอนต้นก็เป็นอะไรที่ดีมากที่เราจะมีเซรั่มในเรื่องของตัวช่วยแบบรวดเร็วนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขในเรื่องลดเลือนริ้วรอยให้กับผิวหน้าของเรากลับมามีออร่าดูมีความแบบตึงกระชับมากขึ้น เพราะว่าหลังจากที่ปูได้ใช้ไปนะคะ ประมาณร่วม 2 สัปดาห์กว่าๆเนี่ยคือพอได้ทาไปนะคะ รู้สึกว่าผิวเนี่ยมีความตึงๆค่ะ คือแบบผิวมีความตึงๆ แล้วก็เขาจะคอยดูตลอด แล้วก็ปูก็จะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดขวด ก็เป็นอะไรที่แบบเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เราอยากจะให้ช่วยลดเลือนริ้วรอยอะไรประมาณนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็คุณสมบัติของส่วนผสมที่ปูได้เล่าไปก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็อ่อนโยนสำหรับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผิวที่บอบบางแล้วก็แพ้ง่ายเลยนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ